มาบอกเอาละ ในเมื่อตื้อนัก เดี๋ยวกูจะเล่นให้แบบมึง คนละเรื่องไปเลย <laughs> แล้วก็ดูแล้วให้ cast ประมาณ3หน้านะดูแล้วกูไม่รอดแน่ก็ไม่สนใจไม่สนใจเลย แล้วก็บอกพี่พร้อมยังบอกพร้อมอะไรบอกกูฉีกบททิ้งไปแล้วบอกอ้าวแล้วพี่ฉีกทิ้งไหม เนี่ย ผู้กำกับเขาอยากให้มา cast ให้ดูเพราะ cast ไปแล้วทั้งหมดบทตัวเนี้ย37 คนเขายังไม่ชอบใครเลยคน เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟัง brief สั้นๆ แล้วพี่ก็เล่นเลยอะไรเงี้ย พี่ลุยให้ใช้คำให้ด้นให้เล่นกับกล้องฮัลโหลสวัสดีจ้าเฮ้เฮ้เฮ้อะไรเงี้ยเล่นกับกล้องไม่เป็นไงเล่นกับกล้องไม่เป็นก็เลยแบบไม่เอา ถ้าจะให้เล่นจะให้ cast ก็ เอาใครมาเล่นคนหนึ่งไอ้จิ๋มเขาก็ถ่ายเลยพอถ่ายถ่ายปุ๊บ ไอ้นี่ก็พูดบทเป๊ะเขาเป๊ะหมดอะ เราก็ด้วยความรำคาญที่มันตื้อมานานมากอะคือตื้อโทรมาบ้านเนี่ยเราก็บอกว่าเราไม่เล่นเราไม่ว่างเนี่ย
ค่ะ
ตื้อมาบอกเอาละ ในเมื่อตื้อนัก เดี๋ยวกูจะเล่นให้แบบมึง คนละเรื่องไปเลยไอ้นี่พูดมาไอ้นี่ก็พูดอีกอย่างหนึ่งไปคนละเรื่องตบกระบาลมันหัวทิ่มด่าทีมันบ้างอะไรเงี้ย พี่อย่าพึ่งนะ เดี๋ยวอีก2 วันผู้กำกับเขาว่าไงเดี๋ยวหนูจะโทรไปหาพี่บอกมึงจะโทรมาอีกทำไม ใคร เห็นแบบนี้ใครจะมาเอา
พี่กะว่าไม่ได้อยู่แล้ว
มันไงมันไม่ได้ไงคือว่าไม่ได้เล่นในบทเขาเลยอะไรเงี้ย
ครับผม
อีก2 วันโทรมาพี่ผู้กำกับโคตรชอบเอาซวยแล้วกู